มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทาน มอบให้ผู้ประสบอัคคีภัย ในพื้นที่อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ 27 พฤษภาคม 2568 ณ บ้านเลขที่ 175 บ้านเหล่างิ้ว หมู่ที่ 1 ตำบลจังหาร อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทาน เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มอบให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน และบำรุงขวัญกำลังใจ โดยมีนายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธี มอบให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยจำนวน 5 ครอบครัว โดยเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2568 เวลา 14:30 น.เกิดเพลิงไหม้บ้านเลขที่ 18 บ้านเลขที่ 4 และบ้านเลขที่ 175 ตำบลจังหาร อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนราษฎรในพื้นที่บ้านเหล่างิ้ว บ้านต้นเพลิงเลขที่ 18 แล้วลุกลามไปบ้านราษฎรอีก 4 หลัง สาเหตุคาดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร มีบ้านเรือนราษฎรเสียหายรวม 5 หลัง ไม่มีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิต โดยมีรายละเอียดเบื้องต้นดังนี้ เสียหายทั้งหลังจำนวน 3 หลัง เสียหายบางส่วน 2 หลัง รวมถึงยุ้งฉางข้าว 3 หลัง รถยนต์ 1 คัน และรถจักรยานยนต์ 3 คัน ทั้งนี้หน่วยงานต่างๆ ในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด อาทิ สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น ได้มอบเงินและสิ่งของที่จำเป็น เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนต่อไป